เห็นเขาเห็นเขาเห็น
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อยู่กับแบนุกี้ช่อง adisorn แฟมิลี่ค่ะ
อันนี้สีนี่
Good Morning กันทุกคนค่ะ
อดิศรเป็นคนพ่นเขาเห็นตอนใด
โอ
เรามาดูว่าป้าแตน
ยตอนโค้งนี่แหละตอนยกเสายก
คุยอะไร
มันโค้งมันแล้วโค้งมันมาหอดแล้ว
หยังโค้งแล้ว อันง่ายง่ายๆก็ให้เขาเจ้าเฮ็ดแหน
สวัสดีค่ะ
สวัส่ดีครับ
ไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นไอซิดตัดจักเม็ดเลย
สวัสดีค่ะ
เออ
พอมาหอดกันเล็กกับโค้งแล้วเขาก็เอาลงสีว่าแปะแปะแปะบ้าง
เออ อืม
บานนี้พอขึ้นโค้งก็เห็นแต่ลุงอ๊อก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 อยู่นี่
เออบัดนี้เพิ่นสิเอามาแขวนได้บัดนี้
บาท่าสีแบบท่าสีอดิศรพ่นอยู่ผู้เดียวบ่ะ
เอาเว้ากับเว้าต่อ
ฮะ
อันแนวไหนบ่ดีก็ให้ข่อยซะ
ก็ไว้กันเท่าแล้วรับไปไม่ได้ได้ดีเท่า
เอออันบ่มีแนวใดดีดอกข่อยหั่นน่ะเออข่อยนอนเว้นอยู่เออก็จะปิด
พี่
แกว่าแกว่าที่แรกก็จบแล้วจะมาสอกันให้หยัง
ป้ายข่อยกับโบอยู่ เออ
พี่ชิดเป็นพี่ชิดเป็นคนตัด
ยอมรับไปแล้วเนาะ
พี่ชิดเป็นคนตัด
เออ
ฮะ
อ๋อ
เออ
เป็นพยานให้พี่ชิดเป็นคนตัด
เออ
อืม
พยานจ้างมาบ่เนี่ย
เอาเอา
บ่จ้างแล้วเขาถือกล้องถ่ายให้
อยู่ด้วย อยู่ด้วยกัน
พยานจ้างมาบ่
เขาถ่ายให้
อ่า
แม่นบ่
เออ
ค่ะ
อยู่ตั้งหลายคนมีคนเว้าผู้เดียวอยู่หากระโพมา
ก็จังว่าข่อยบ่เห็นไปยังว่าเว้ย
แน่ถ้าบ่เห็นไผเทมันไม่มีคนเห็นทางเลย
เออ
ตัวน่ะ
เอาขอจะฟ้องอีกแล้ว
เข้าใจแล้ว
นั่นไปแล้วซ้ำเนี่ย
ไปดูไฟโซล่าร์ปะ
ยังเหลือไม้เอกนะครับ
คุณพ่อ
ที่ยังขาดนะ
แอสซิดบ่มาเฮ็ดไปเอกเลยบ่มี
อืม
ทำดีท่าช้าตัวนี้นะ
นั่นละเออ
เหลือไปให้เจ้าเฮ็ดเด้
มีดอกไม้ใช่ไหม แบบนี้นะต้นไม้เนาะจะเป็นส่งมาให้
นี่เลย เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่ ลุงพลนะคะ ติดตั้งป้ายตัวอักษรเนาะ ซึ่งโครงเนี่ยเราทำเสร็จตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้วนะคะ ซึ่งพ่นสีนะคะ อย่างที่ป้าบอกเนาะ ก็ช่วยกันทำหลายๆคนนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้คือในส่วนของการติดตัวอักษรเนาะ โอ้ลุงทำจนถึงสี่ทุ่มเลยนะคะ เมื่อคืนนี้เนาะ โชคดีที่พี่ชัยเพื่อนก็กลับมาทันช่วงเวลาด้วยนะคะ แล้วก็มาช่วยยิงนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ถ้ามอง เดี๋ยวถ้ามองตอนเย็นเนี่ย จะ location ด้านหลังนะคะ องค์ปู่ปาริจิต ด้านซ้ายนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะที่มา ลานองค์ปู่ปาริจิตนะคะ หรือว่ามานาลุงพลป้าแตนเนาะอยู่ที่บ้านจำปาดงเหนือนะคะ อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครเนาะ นี่นะคะ ด้านซ้ายได้เข้ามานะคะ ก็จะเป็นสวนกุหลาบนะคะกำลังผลิดอก มีหลากสีนะทุกคน มีป้ายด้วยนะคะ ไปยืนตรงกลางเนาะช่อง YouTube ช่อง YouTube ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ค่ะ ด้านซ้ายเนาะแล้วก็มีช็อปร้านค้าช็อปกาแฟให้ทุกคนนะคะ ใครที่อยากได้ขันหมากเบงหรือว่า บายสีปากชามเนาะหรือขันไหว้ขันขอนะคะ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์ ที พี สกินทุกผลิตภัณฑ์เนาะ ที่ช็อปของลุงพลป้าแตนนะคะ ติดต่อได้เลย ส่วนด้านขวานะคะทุกคน โอ้โห นี่คือ ต้นผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ ออกดอกแล้วค่ะ นี่เป็นสีแบบนี้เลย ด้านขวาก็จะเป็นป้ายนะคะ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชค่ะ เมื่อวันก่อนนะคะ หรือว่าเมื่อวานนี้ก็มี เอฟ ซี นะคะ มาถ่ายรูปเนาะ นี่ก็จะมีทั้งด้านซ้ายนะคะ ซึ่งด้านซ้ายก็จะบ่งบอกถึงว่าที่นี่นะคะ ก็คือ บอกทั้งชื่อช่อง YouTube นะคะ บอกทั้งที่นี่คือที่นาของลุงพลป้าแตน แล้วก็ตรงนี้นะคะ ป้ายองค์ปู่ปาริจิตค่ะ อยู่ด้านหน้าก็จะเป็น อ่า ศาลพระพรหมนะคะ ศาลตายายค่ะ ด้านบนก็กำลัง อ่า เตรียมติดโซลาร์เซลล์เพิ่มนะคะ ด้านบนก็เตรียมติด โซลาร์เซลล์เพิ่ม นี่เห็นแกะกงแกะกล่อง ไฟนะคะ ไฟนี่คือสำคัญมากๆ ยิ่งช่วงค่ำตอนกลางคืนเนี่ย อ่า ถ้าเรามีไฟ ก็จะให้แสงสว่างนะคะ พื้นที่บริเวณโดยรอบก็จะ อ่า ไม่มืดนะคะ ไม่มืดจนเกินไป เช้านี้นะคะ ป้าแตนก็มาตรวจงานแล้วก็ แล้วก็มาดูนะคะ ความคืบหน้าที่ลุงพลนะคะทำป้ายเมื่อคืนนี้เชื่อว่า <laughs> ป้าก็ <laughs> คงจะพอรู้นะคะว่าออกมาเป็นยังไง เพราะว่าเรามีการวางแผ่นวาง อ่า ตัวอักษรเนี่ย ถึงสองรอบนะคะ แล้วก็จากที่จะเป็นแนวนอนเนาะก็กลายมาเป็นเด็ด อ่า เหล็กนะคะ เหล็กที่ลุงพลทำเป็นเหล็กดัดแบบโค้งนะคะ ซึ่งลุงพลเป็นคนออกแบบแล้วก็ทำเองนะคะทุกคน ตอนนี้ป้าแตนนะคะ ก็ต้อนรับ เอฟ ซี อยู่นะคะ เอฟ ซี ก็มา ป้าบอกว่าพรุ่งนี้จะมีต้นไม้มาลงเพิ่มด้วยนะทุกคน รอติดตามกันให้ดีๆ เนี่ยค่ะสำหรับเช้านี้นะคะ นี่เลยมาหนึ่งครอบครัวนะคะที่มา ขอพรองค์ปู่ปาริจิตนะคะ ในส่วนของจุดบริเวณด้านหน้านะคะ ก็เป็นลานรำนะคะของนางรำหรือว่า อ่า เป็นลานหรือจุดสำคัญที่ทุกคนที่มาเนี่ยก็จะมา จุดธูปนะคะ มีตะเกียงให้นะคะ แล้วก็มีบทสวดทั้งองค์ปู่ยศสุวรรณ นาคราชนะคะ แล้วก็องค์ปู่ปาริจิตนาคราช แล้วก็จะมีแผ่นป้ายให้นะคะ ทั้งสองแผ่น ในส่วนของพื้นนะคะ การปูกระเบื้องนะคะ การปูกระเบื้อง ลุงบอกว่าเดี๋ยวก็จะ ปูมาถึง จุดตรงนี้นะคะที่เราทำการ ใช้ หญ้าเทียมเนาะในการปู ปูมาถึงด้านหน้านี้เลยค่ะ แต่ว่าด้านหลังคือจะเว้นไว้ และ ลุงพลบอกว่าจะทำการ มูฟนะคะ ทั้งของเครื่องของต่างๆเนาะมาวางไว้จุด บริเวณด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ในวันในวันข้างหน้านะคะ หรือเดือนหน้าเดือนถัดไปเนี่ย เวลาที่เราวางของถวาย วางของไหว้ เช่น ผลไม้น้ำแดง หรือว่าขันไหว้ขันขอตลอดจนบายศรีเนาะ ก็จะวางที่จุดนี้นะคะทุกคน โหส่วน อันนี้คือพี่เหน่งพี่เมย์ก็ต่อเติมออกมาเนาะอันนี้คือทีมงานทีมช่างเพื่อนก็มากันแต่เช้าเลย นี่ก็จะต่อออกมาเนาะ ทั้งจะทำออฟฟิศเพิ่มนะคะ มีการปรับเปลี่ยน ทำออฟฟิศเพิ่ม แล้วก็น่าจะเป็นร้านค้า ของพี่เมเดย์ด้วยเนาะอาจจะเป็นเอ่อของฝากนะคะ ตรงข้างในเป็นออฟฟิศแล้วก็ต่อออกมาเผื่อ มี เอฟ ซี มาอยากจะนั่งนะคะจุดนี้ อุ้ยขึ้นโครงคือแป๊บเดียวนะคะ แป๊บเดียว อันนี้ด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ด้านขวากำลังติดตั้งบาน บานหน้าต่างนะคะ บานหน้าต่างที่ใช้ไม้ แล้วก็ยังคงยังคงคอนเซปต์ใช้อิฐ ใช้ อิฐประสานนะคะทุกคน นี่ประมาณนี้เลย ในช่วงนี้เนี่ยคือไม่ว่าจะที่ในส่วนของพี่เหน่งพี่เมย์เนาะหรือว่าในพื้นที่ของลุงพลป้าแตนเนี่ยก็เป็นช่วงที่ต้องมีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนเป็นช่วงที่กำลังก่อสร้างนะคะกำลัง สร้างจุดนั้นจุดนี้นะคะ พัฒนาพื้นที่ปรับปรุงพื้นที่ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ส่วนลุงพลเองก็เร่งนะคะ เร่งทำงานในหลายๆจุดทั้งงานส่วนรวมแล้วก็ งาน ร้านค้าของยูทูบเบอร์นะคะ เพราะว่ายิ่งเดือนมีนาเมษาเนี่ยก็ยิ่งจะมีนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้คนเนี่ย ก็จะมีวันหยุดยาวเนาะลุงก็จะ เร่งพยายามเร่งทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เพราะทุกคนก็น่าจะทราบดีว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนาะลุงก็ต้องเตรียมตัวไปที่ ไปสู้คดีนะคะ ในช่วงนี้ก็ยังพอมีเวลา แต่ในระหว่างนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์ทุกคนด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านทุกส่วนมีความสำคัญกันทั้งหมด แต่ที่สำคัญคือเราต้องช่วยช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันและ เอฟ ซี เองก็เป็นแรงขับเคลื่อน เป็นแรงผลักดัน และเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ ให้พื้นที่ตรงนี้ออกมาได้ อ่า ทุกคนที่มาคงจะประทับใจนะคะ คงจะประทับใจ ได้ถ่ายรูปนะคะ ได้เจอลุงพลป้าแตนได้เจอยูทูบเบอร์เนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ ฝาก ที พี Skin ทุกผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ที่ ไลน์ แอท ที พี Skin Official ค่ะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ